สวัสดีครับพบผมจินชานะนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันกับเกม Ragnarok Online Class สี่กันนะครับ และอาชีพ Inquisitor นะครับ ทุกคนคงสงสัยนะครับว่าทำไมผมทำจอย่อแบบนี้นะครับ นั่นก็เพราะว่าวันนี้ผมจะมาแนะนำเทคนิคฟาร์มยังไงไม่ให้น่าเบื่อนะครับ หรือเล่นเกมยังไงไม่ให้น่าเบื่อ เก็บเวลยังไงไม่ให้น่าเบื่อนะครับ เริ่มต้นมาให้เราย่อจอนะครับ ย่อจอให้พอดีนะครับ ของผมก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ผมจะปรับเป็นจอ หนึ่งพันหกร้อย คูณ เก้าร้อย นะครับ นี่คือจอที่ผมใช้นะครับ ส่วนจอเต็มๆของผมก็จะเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ นะครับ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ นะครับ นี่คือจอเต็มของผม แต่ผมปรับเป็น หนึ่งพันหกร้อย คูณ เก้าร้อย นะครับ เพื่อที่จะได้ย่อจอนะครับ จากนั้นให้เราทำการเลื่อนนะครับ เลื่อนจอมาให้พอดีนะครับทุกคนก็ต้องไปปรับเอานะครับ ว่าพอดีของทุกคนจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็เราก็เปิดอะไรก็ได้ครับ ที่เราจะใช้ในการดูนะครับ ในการเล่นไปด้วยนะครับ แล้วก็ย่อลงมาให้พอดีกันนะครับ ของผมก็จะได้ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมเลื่อนชื่อนะครับ ออกมาให้พอเห็นนะครับ เพื่อจะได้ดูหลอด เอส พี เอส พี ด้วยนะครับ แล้วเพื่อไม่ให้มันบังแจ้งเตือนนะครับ เราก็ต้องเลื่อนให้มันพอดีนะครับ นี่ครับ ให้มันพอมีพอเห็นแจ้งเตือนนะครับ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะเปิดอะไรดูก็ได้นะครับ เป็นต้นดูอย่างนี้นะครับ แต่ผมคงไม่ได้เปิดเสียงให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์นะครับ เราก็ดูไปจะได้เป็นเพลินนะครับ จะได้ไม่น่าเบื่อนะครับ โอเคนะครับ เราก็ไปรับชมเทคนิคการฟาร์มกันเลยนะครับ ฟาร์มไปด้วย เล่นไปด้วย แล้วก็ดูไปด้วยนะครับ ไปเลย ลุยกันเลยครับ
มีคนที่เขาโพสต์บอก
แล้วก็สามารถที่จะดูไลฟ์สดไปด้วยได้ครับ ถ้ามีไลฟ์สดของสตรีมเมอร์ท่านใดสตรีมอยู่เนี่ยตอนนั้นนะครับ
เขา มับไก่ ว่ามันไก่ เขาเลยเรียกมับไก่ แล้วผมก็เห็นมีคนมาเม้นตอบในนั้น เออเฮ้ยเขาเม้นมีเหตุผลว่ะ เพราะว่าตอนแรกผมคุ้นๆผมไม่แน่ใจผมเคยอ่านบนหน้าเว็บอยู่ เขาเป็นมัฟไก่บวกสิบสองด้วย แล้ว
เลเวลสิบครับ
หรือดูของคุณวีว่าก็ได้นะครับ
ซึ่งอาวุธตัวนี้นะครับผมได้มาณเซิร์ฟเวอร์ทอนเนี่ยอยู่ในราคา
แบบนี้นะครับ
หกร้อย บาท แล้วก็อัพเพนพาเทนในราคาอีก หกร้อย บาทครับ ซึ่งงบที่เราใช้ก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อย อย่างที่เราแจ้งเอาไว้ตอน
ช่วงนี้น้องพันธุ์กำลังมาแรงนะครับ น้องพันธุ์รักแมวนะครับ ใครที่ชอบน้องพันธุ์ก็เปิดน้องพันธุ์ดูไปด้วยได้นะครับ เพื่อความชุ่มชื่นใจนะครับ แต่ต้องระวังแฟนด้วยนะครับ เดี๋ยวงานเข้านะครับ อันนี้ผมไม่รับผิดชอบด้วยนะครับ
สักที รอไรรีบ donate สิฉันอยู่ตรงนี้ไง ฉันตั้งใจมาพบเธอ
เอาละแค่นี้พอเดี๋ยวคลิปบินนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเทคนิคที่ผมแนะนำมาฟาร์มยังไงไม่ให้น่าเบื่อนะครับ ไม่ใช่แค่ฟาร์มไม่เฉยนะครับ เก็บเวลหรือเล่นเกมก็สามารถทำแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับ เพื่อไม่ให้เราเบื่อครับในการเล่นเกมนะครับสำหรับใครที่รับชมมาจนถึงตอนสุดท้ายของคลิปแล้วครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ